ปาดปลานาง
แนวความที่เพิ่นเว้าอีหลีแหละแต่สุดนี่เจ้าของเพิ่นกำลังสิปลดครับ
นี่ปลาอ้ายนี่ ปลาอ้ายเสื้อส้มมื้อนี้ ปลา
ของเบา
ว้าย คนปลดอยู่นี่
ครับ
โอ้ ซักกินยืดบ่
บ่เฮ้ย เป็นไฟบุกๆ ขึ้นมา เป็นไฟขึ้นมา เดี๋ยวเรามันจะกวดหนึ่งตะก่อนดิ
นี่ครับ
โอ้ ขอโทษ
ไปเอาเรามาก่อน ขวดหนึ่งก่อน
เดี๋ยวให้เจ้าของปลาปลดก่อน
จะได้ใส่เสียงเพลงนะครับ มีเสียงเรา
จบใจเลย
ปลานางได้การ
มอง นางเงินด้วยเนาะ
มองอูมื้ออื่นนี่ได้การ
มื้ออื่นเขาว่า
5 โล โอ้ย 3 โล
ประมาณ 3 โล
บ่ ปลานางเงินน่ะบัดนี้
แม่น
ปลานางเงินน่ะ
บ่ ปลานางเงินนางงัว
นางเงิน
นางเงินนางงัวได้
ปลานางหยังก็ ปลานางหยังก็เป็นเงินเบิดน่ะ
แม่นเว้ามัน
นางงัวหัวนี่ขาว
ปลดแต่ไหม
โอ้ย ก็จะ
เออ ใจเย็น มีหลักการด้วยครับ
มองมวยไหลก็ปลดให้ปลดได้เลย
โอ้ย เรามีหลักการใหญ่ เขาบ่ได้กรีดยางอีกเนี่ย กิโล 27 บาทพู้น
สองคน
เจ้าของเขาบ่อนุญาต ข่อยไปเอา ข่อยก็ได้จ่าย
บ่ไปเอาของไป ผบ.ตร. เพิ่นนั่นเสื้อเหลืองอะ มันอนุญาตแล้ว
โอ้ย
จังได๋ก็บ่ได้
เอากล้องคือเป็นอย่างนี้วะ
มื้ออื่นมาใส่หม้ออูซะก่อน
เอา
ในการแล้วปลานางแลนแล้ว
กล้องคือมั่วเถอะวะ
สุภรัตน์
เอาขึ้นไปขนำนะครับ